ดวงของคนเกิดปีชวดภาพรวมครึ่งปีหลัง เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญแห่งชีวิต เหนื่อยแต่ส่งผลดีในระยะยาว คุณอาจรู้สึกว่าต้องอดทน บีบตัวเอง พิสูจน์คุณค่ามากขึ้น แต่การเจรจาและการหาเงิน หากเลือกพูด เจรจาให้ถูกคน ถูกจังหวะ โอกาสพลิกสถานการณ์ได้ มีพลังของการเคลื่อนตัวจากโครงการเดิมไปสู่สิ่งใหม่ เช่น เปลี่ยนงาน ย้ายที่อยู่ หรือเริ่มธุรกิจส่วนตัวการงาน หากเป็นพนักงานประจำ ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยา จะรู้สึกว่างานหนักขึ้น ถูกคาดหวังสูง หรือถูกทดสอบ แต่ถ้าผ่านไปได้ ช่วงเดือนตุลาถึงธันวา จะมีข่าวดี เช่น โปรเจกต์สำคัญ การโปรโมท หรือได้โอกาสใหม่ หากเป็นฟรีแลนซ์ ธุรกิจส่วนตัว ครึ่งปีหลังมีเกณฑ์ขยับขยายทีมงาน พาร์ทเนอร์ใหม่ เปิดตลาดใหม่ โดยเฉพาะผ่านช่องทางออนไลน์หรือการเจรจาตรง ช่วงสำคัญคือช่วงเดือนกันยาถึงพฤศจิกา เป็นช่วงจังหวะตัดสินใจเปลี่ยนที่ให้ผลดี เช่น สมัครงานใหม่หรือย้ายบทบาท การเงิน รายได้มาแบบไม่แน่นอน ต้องบริหารสภาพคล่องให้ดี โดยเฉพาะช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยา ที่มีรายจ่ายจุกจิก เช่น ซ่อมบ้าน ค่าเดินทาง มีเกณฑ์ได้เงินก้อน หรืออนุมัติสินเชื่อ รีไฟแนนซ์ ในช่วงเดือนพฤศจิกาถึงธันวา ถ้าเตรียมเอกสารครบถ้วน คำแนะนำ หลีกเลี่ยงการลงเงินในธุรกิจที่เสี่ยงช่วงกลางปี แต่สามารถวางแผนการลงทุน ขยับบ้าน ปลดหนี้ได้ในช่วงปลายปี ดูดวงส่วนตัวราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เจาะลึก ถามได้ทุกเรื่อง ติดต่อได้ตามช่องทางที่หน้าโปรไฟล์ ความรัก คนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจผ่านงาน ความสนใจร่วม เช่น งานอาสา อีเวนต์ หรือคอร์สเรียน ความสัมพันธ์ที่เริ่มกลางปีอาจจะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นจริงจังได้ในช่วงปลายปี ระวังรักซ้อนหรือคนที่ยังไม่เคลียร์อดีตในช่วงเดือนสิงหา คนมีคู่มีทั้งแรงเสริมและแรงต้าน ความสัมพันธ์จะชัดขึ้นในเรื่องจะไปต่อไหม จะวางแผนอนาคตร่วมไหม หากผ่านบททดสอบเรื่องการสื่อสารได้ จะเป็นคู่ที่เติบโตมากในช่วงปลายปี สุขภาพควรระวังเรื่องภูมิแพ้ ระบบทางเดินหายใจ ความเครียดลงกระเพาะ กระดูกหลังไหล่ แนะนำให้พักเชิงรุก เช่น นวด ยืดร่างกาย เดินเร็วแทนการหักโหม คำเตือน ถ้าพักผ่อนน้อยจะส่งผลชัดเจน โดยเฉพาะเดือนกันยาถึงตุลา เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้สวดมนต์บทโพชฌงคปริตร เพื่อเสริมสติ ความมั่นคง และจิตใจสงบ บทอิติปิโส หนึ่งร้อยแปด จบในทุกวันขึ้น สิบห้า ค่ำ ฤกษ์ดีสำหรับการเจรจา ขอเงิน ขอยื่นสินเชื่อ คือวันที่ สิบสี่ สิงหา ยี่สิบเจ็ด กันยา สิบเอ็ด พฤศจิกา และ ยี่สิบสี่ ธันวา